สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูนกนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ วันนี้ครูนกจะมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆนะคะ ฉีกปะรูปโครงบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยค่ะ ใบงานนะคะ รูปบ้านนะคะ อันที่สองกระดาษสีนะคะ กระดาษสี แล้วแต่เด็กๆจะใช้สีอะไรเลยค่ะ อันที่สามจะเป็นกาวนะคะ สีสีเทียนค่ะ ก็นี้จะเป็นกระดาษที่ครูนกฉีกไว้แล้วนะคะ วันนี้ครูนกจะใช้สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะคะ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆมีกระดาษ สมมติว่าแผ่นใหญ่เด็กๆก็ ตัดให้มันเล็กก่อน แล้วก็ มือหนึ่งจับนะคะ แล้วอีกมือหนึ่งฉีกลงมาแบบนี้เลยนะคะ อาจจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าพอได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็ฉีกลงมาอย่างนี้เลยค่ะ เอาแบบชิ้นไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ฉีกแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะฝึกกล้ามเนื้อมือเด็กๆด้วยนะคะ อ่า พอได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูนกจะทากาวเลยค่ะ ต่างกับประตูก่อนนะคะ อันเล็กๆ ค่อยๆติดทีละชิ้นนะคะ ครูนกจะใช้ประตูสีแดงค่ะ สีแดง แล้วก็ หน้าต่างสีเขียวนะคะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะคะ ต่อไปจะเป็นหลังคาค่ะ หลังคา หลังคาจะใช้สีน้ำเงินนะคะ ถ้ามันชิ้นใหญ่ไปเด็กๆสามารถฉีกได้อีกนะคะ เพื่อจะได้ง่ายในการแปะนะคะ เรียงลงไปเลยค่ะ ตามรูปเลยนะคะ ถ้ากาวหมดเดี๋ยวเราต้องทากาวเพิ่มนะคะ ครูนกก็ได้ปะฉีกปะนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ จะมีบ้านสองหลังเนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนี้ครูนกก็จะใช้สีเทียนระบายนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ สนุกไหมคะกับกิจกรรมนี้ สามารถโหลดใบงานนะคะ ได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับจุดประสงค์นะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือข้อหนึ่งค่ะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ สามารถทำการฉีกบัตรนะคะ ติดกระดาษได้นะคะสำหรับข้อสองนะคะ เด็กๆสามารถบอกชื่อผลงานของตัวเองได้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่เด็กจะได้จากกิจกรรมนี้นะคะ ข้อหนึ่งเลย เด็กๆจะได้ความสัมพันธ์ระหว่างมือแล้วก็ตานะคะ แล้วก็ข้อสองนะคะ เด็กๆจะได้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน แล้วก็ได้ใช้สมาธิในการปะติดรูปนะคะ รูปบ้านนะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะ เด็กๆสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการปะติดรูปต่างๆ รูปบ้านแล้วก็ในการระบายสีได้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูนกก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงเด็กๆครูนกฝากเด็กๆนะคะทำกิจกรรมแล้วอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอนะคะ ส่งกลับมาให้ด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ